รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุนะครับ ตัวนี้ CD ไม่อ่านนะครับ เป็นยี่ห้อ Sony นะครับ โมเดล CFD 25 นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มได้ทุกระบบในมีเทปแล้วก็วิทยุถึงคลื่น108บ้านเรานะครับ มี double bass นะครับ ตัวนี้มี sound นะครับ เป็นไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้ตรงรุ่นนะครับ หัวกลมนะครับ แล้วก็ตัวนี้เลข serial ยังอยู่เลยสภาพสวยนะครับ มีรอยนิดหน่อยตามกาลเวลานะครับ ใช้ถ่าน 6 ก้อนนะครับ อันนี้ไม่ได้ลองให้นะครับ ถ่านเบอร์ดี 6 ก้อน ตัวนี้ CD มันขึ้น no disc ครับหมุนแต่ no disc นะครับ เริ่มต้นเสียบปลั๊กด้านหลังนะครับ กดปุ่ม power on ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบ เดี๋ยวทดสอบ CD ให้นะครับ CD เนี่ยกด play ปุ๊บนะฮะมัน นิ่งเลยนะครับ ขึ้น no disc นะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบวิทยุนะครับ กดตรงกลางนะครับ มี สถานะไฟบอกนะครับ กด double bass ขึ้น double bass ตรงหน้าจอ LED นะครับ วิทยุเป็นแบบ FM AM รับได้ทุกคลื่นนะครับ ตรงนี้จะเป็น volume นะครับ อันนี้เป็นโทนนะครับ หูฟังนะครับ อันนี้ AM นะครับ
แน่นหนาแน่น เราจะไม่
ไฟระบบสเตอริโอ ไฟโทน จูนติดหมด อันนี้ FM เลือกขึ้นด้านบนเนี่ย นะครับสถานะไฟด้านบนติดหมดนะครับ เสียงดีมากนะครับ
และน่ารู้
แน่นกระทบรถมาจากทางดาวคะนองชะลอตัวอยู่ที่เหนือวัดช่องลมส่วนรถที่มาจากทางดินแดงเนี่ยจะมีหนาแน่นช่วงทางลงเพลินจิตนะครับต่อเนื่องราบบ่อนไก่เข้าไปทางต่างระดับท่าเรือยังเคลื่อนตัวได้ช้าส่วนรถมาจากหน้าด่านบางนาตอนนี้จากโค้งวัดสะพานออกไปทางต่างระดับท่าเรือตรงนี้รถปริมาณมากนะครับออกไปทางดินแดงเนี่ยดูจากช่วงราบบ่อนไก่ออกไปทางรูป
เบสหนักนะครับ ทดสอบอัดนะครับเดี๋ยวผมจะอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ กด play บน record นะครับ เนี่ย เทปหมุนนะครับ เรามาฟังดูกดเทปวิทยุ CD นะครับ เทปวิทยุอันนี้ power เปิดปิดนะครับ อันนี้ double bass นะครับ อันนี้ volume นะฮะ อันนี้เป็นช่องไมค์ในตัวนะครับกอซ้าย กอซ้ายกอขวาเต็มระบบนะครับ ตัวนี้สายพานใหม่นะครับ
สะพานออกไปทางต่างระดับท่าเรือตรงนี้รถปริมาณมากนะครับออกไปทาง
อันนี้ที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ อันนี้คือระบบเทปนะครับ
ดินแดงเนี่ยดูจากช่วงรับ
วิทยุนี่เลยจาก 92 เมกะเฮิรตซ์123 Channel นี่ถึง 108 เมกะเฮิรตซ์นะครับ รับได้ทุกคลื่นนะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปนะครับ เทปก็ซ้ายก็ขวาเต็มระบบเลยนะครับ เทปวิทยุเต็มระบบนะครับ CD ไม่อ่านนะครับ ตัวจูนขึ้นวิทยุอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นระบบสเตอริโอนะ อันนี้ off bass อันนี้ on bass นะ เสียงแน่นนะครับ สำหรับคนที่ชอบเสียงเบสแน่นๆ แนะนำตัวนี้นะครับ ฟังเพลง ฟังเทป ฟังวิทยุแน่นมากนะครับ ผมกอให้นะครับ นี่ฮะเสียงเบสจะแน่น
親を
ไฟบ้านเรานะครับ เสียบไฟตรงได้เลยนะครับ
して
นี่เสียงเบสออกนะครับ ตัวมันใหญ่นะครับ
鳥が波の国から生ま
มีรอยตามกาลเวลานะ มีรอยบุบตรงนี้ด้วยนะครับ นิดหน่อยนะครับ นิดเดียวนะครับ โอเคนะครับ ก็จบการรีวิวครับ ขอบคุณครับ